มาทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องของศิลาปีศาจนะผมควรมีกี่เซตดีนะครับ ผมให้ดูค่า stack อันตอนนี้ก่อนนะ อ่ะ stack ตอนนี้ของผมก็คือ โจมตีผู้เล่น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออันนี้ผมให้ดูอ่า stack ของ ของแบบเอาไว้ตีคน แต่ถ้าผมเปลี่ยน โจมตีผู้เล่นผมลดลงไปละ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อืม ผมมีกี่เซตงั้นเหรอครับ นี่เลยครับ ไปเว้นหน้าศิลาดีกว่า อ่ะ นี่คือเซตตีคนครับผม ก็จะยัดแบบแนวแบบโจมตีทุบ เพิ่มความเสียหายอะไรเงี้ย แต่หินผมมันยังไม่ดีนะ ไอ้พวกนี้มียัดตรงกลางด้วย เราไปหานะ ว่าดีเลยแหละ ยัดฟังก์ชันนี้เข้ามานะครับ คือเนี่ยครับ คืออันนี้คีอะไรเงี้ยนะ นี่ก็โจมตีระหว่างผู้เล่นอะไรเงี้ย โจมตีทั้งหมดอะไรเงี้ย โจมตีผู้เล่นลดความเสียหายคีอะไรเงี้ย อันนี้คือหินไม่ดีเลย ผมต้องไปหาใหม่นะ นี่อันที่หนึ่ง ที่สมควรมีเลยจริงๆคือ หินโจมตีผู้เล่นครับ อืม หรือหินแบบคีหินเอาไว้ฆ่าคนนั่นแหละ ถ้าแนะนำนะ แนะนำเป็นสีไหนนะ แนะนำเป็นสีเหลืองครับ ถ้าหาได้ สีเหลืองกับสีฟ้าต่างกันยังไงนะ สีเหลืองเพิ่มความเสียหายโจมตีทั้งหมด สีฟ้า เพิ่มความเสียหายโจมตีคิ คือพูดง่ายๆคือถ้าติดคิ อ่า มันก็จะแรงขึ้น อืม ส่วนจะเอาหินไหนใส่เข้าไปเนี่ย ก็ดูที่ออฟมันครับ ก็ได้ครับ อย่างเช่นแบบนี้มันคีอันนี้มันลดคีอันนี้มันแบบ เพิ่มความเสียหายโจมตีมอนไม่เกี่ยวหาเลยเลย แต่ว่าผมผมมีหินอยู่แค่เนี้ย ต้องใส่อยู่แค่นี้ไปก่อน เนี่ย เออ อันเนี้ยมาโจมตี อันเนี้ยดีหน่อยนะครับ ถึงแม้แบบออฟหลักมันจะคือ ตีมอนก็เถอะ เนี้ยคีจะลดความเสียหายโจมตีหนัก อันนี้ก็ลดความเสียหายจาก skill อย่างเงี้ย ออกไปที ถึกซะงั้น เนี่ย อันเนี้ยหลบหลีกคี โจมตีผู้เล่น แล้วก็โจมตีทั้งหมด อืม ตอนเริ่มต้นเราจะหาสีแดงแบบดีๆ เขาเขาเรียกว่าหินหินแดง ไม่ใช่หินแดงอันนี้นะ หินแดงเนี่ยนะภาพพื้นหลังเนี่ยเป็นหินแดง ได้ดีๆเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ ถ้าเรามีอันไหนเราก็ใส่เข้าไปครับ หน้าที่หนึ่งคือ หน้าที่หนึ่งก็คือ โจมตีผู้เล่นครับ ที่ผม mark ไว้ อ่ะ ไปที่อันที่สองครับ อืม อันที่สองเนี่ย โจมตีม่อนและ หนึ่ง สอง ผมใส่ไปที่หกก้อน มีแต่แบบโจมตีมอนนะครับ เนี่ยเพิ่มความเสียหาย อันเนี้ยเพิ่มความเสียหายโจมตีคนเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลย แต่มันออฟหลักมันคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไง โจมตีมอนนะ เออ ออฟหลักคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไง เนี่ย ก็โจมตีมอน ก็โจมตีมอนครับ ผมหามาไว้นะ โจมตีมอน ถามว่าโจมตีมอนผมเยอะขนาดไหนเนาะ ตอนแรกเริ่มต้นเลยนะ อ่ะ เอานี้ก่อน ความเสียหายโจมตีมอนผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์ แต่ถ้าผมจะใส่ฟาร์มอ่ะ กดเปลี่ยนหิน มา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เปอร์เลยนะครับ ถ้าผมกดเปลี่ยนสัตว์ มา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม บอกเลยว่าเราตีมอนได้เร็วขึ้น ถ้าเราต้องการแบบอาจจะแบบสถานการณ์แบบไปเคลียร์ quest ไปเคลียร์ quest หรือไปตีมอนที่แบบว่ามอนมันโหดๆนะนะ อืม ดังนั้นก็คือไว้ก็ดีครับ แต่แต่หินนี้มันไม่ได้เป็นหินที่ เอ่อ เอาไว้ตีบอสหรือ อี พี นะ อ่ะ ผมมาดูที่ อี พี อี พี ตอนนี้ของผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลองดูนะ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นหิน อี พี เนี่ย มีหลายเส้นเหลือเกิน จนเขาด่าว่า เฮ้ย มันลกว่ะ ไม่เป็นไรครับ กูยอมลก เนี่ยผม อันนี้เพิ่ม อี พี จากการล่าอะไรเงี้ยนะ ผมใส่เข้าไปนะครับ อืม ตอนนั้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้ามาที่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าเพิ่มเยอะนะ ถ้าผมแบบใส่อันนี้เข้าไปอีก นี่คืออันนี้ไม่ใช่ดิ อันนี้คือเซตเอาไว้แบบฟาร์มนะ เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมใส่สัตว์แบบเต็มที่ขี้เต็มส้วม เป็นไง เพิ่มขึ้นทันทีไม่ใช่ละ เปลี่ยนสัตว์ผิดตัว
이제 뭐 하고 놀까?
นี่ จาก หนึ่งร้อยสิบเก้า เมื่อกี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นไง บวกกับหินตีมอนไปด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ย เนี่ย บวกหินตีมอนไปด้วยเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เยอะนะ ถ้าผมอัดอันนี้เข้าไปอีกอะ อันนี้ สองร้อยเก้าสิบสอง ใช่ไหม ตอนที่ผมมีสมติและยัดด้วยแบบ อ่า อี เอ็กซ์ พี ม่วงคูณแปดชั่วโมงอะ ไป สามร้อยเจ็ดสิบ ครับผม บอกเลยว่าฟาร์มแบบด้วยตัวแล้วก็เยอะอะ บวกมาแบบ บวกมา ห้าสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เยอะปะล่ะ เกือบเท่าตัวมาเลยอะ ดังนั้นก็คือหินตีมอนเอาไว้ใช้สถานการณ์ไหนบ้างนะครับ จริงอยู่ที่มันจะเก็บมอน เก็บตีมอนอะไรเงี้ยไม่ได้ไว แต่ถ้าแบบมอนมันแบบไม่ได้แข็งแกร่งอะ เราตีตายเร็วอะ ใช้ อี เอ็กซ์ พี ก็อยู่ครับ บวก บวก อี พี ไปให้เราด้วย แล้วหรือไหนแบบว่าฟาร์มแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เนี่ยไปฟาร์มกับเพื่อนคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราแบบเดิน quest อย่างเงี้ย ไงมันก็ตีตายแล้วนะไอ้พวกมอนอะไรเงี้ย เออเราก็ใช้เปลี่ยนเป็นหินอีกฟาร์มของเขา จากที่เราจะได้อยู่ที่ประมาณ ตัวละห้าร้อย เราก็จะได้ตัวละแปดร้อยเลยนะ เออแล้วฟาร์มครั้งหนึ่งมันก็นานอะ มัน ทำ quest ประมาณครั้งหนึ่งก็สองชั่วโมง ดังนั้นมีไว้ก็ดีครับ อืม อันนี้ อี เอ็กซ์ พี จบไปแล้ว เรามาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้แล้วผมอีกช่องหนึ่งของผมคือช่องที่สี่ คือโจมตีบอสครับ อันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม โจมตีบอส แป๊บหนึ่งผมขอกินน้ำ อ่ะ มาครับ แม่งเป็นหวัดด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือ ถ้าสมมุติผมมีแต่หินตีมอนเนาะ อ่ะ มีแต่หินตีมอน อ่ะ มันก็ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วผมเปลี่ยนเป็นหินตีบอสอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคน อืม ถามว่าดีกว่ากันไหม ดีกว่ากัน เนี่ย พวกนี้จะตีบอสหมดเลยนะ บวก สองจุดสี่ บวก สองจุดเจ็ด สามจุดหก โอ้โห แบบ ตีเข้าเยอะอะ ถามว่าหินตีบอสเอาไว้ใช้สถานการณ์ไหนบ้าง นี่ครับผม เปิดขึ้นมาครับ บอสหัวเมืองต่างๆ เนี่ย หรือ หรือแบบว่าเราจะไปหาของแบบอยู่ที่เมืองลับ ปั๊บทีละหัวทีละหัวทีละหัวเลยเนี่ย เออ ทีละหัวทีละหัว แล้วก็วาร์ปหาของกันนะ มันจะได้แบบ พวกแบบไอ้กองพวกจานข้าวหมาอะไรเงี้ย พวกยาศีลธรรมอะไรเงี้ย อืม เนี่ย วาร์ปใส่หัวได้หมดเลย วาร์ปใส่หัว วาร์ปใส่หัวแล้วไปล่าเลยนะ หรือแบบเนี่ย ไอ้นี่ก็ได้ครับ เนี่ยเขาวงกตเนี่ย สามองค์สามเอฟเนี่ยไปได้หมด เนี่ยคือข้อดีของการตีบอสไอ้บอส หรือไหนจะเข้า raid เนี่ยบอสบอสทั้งนั้น คุณก็จะตีเข้าแรงนะ ผมโจมบอสเนี่ยเนี่ยบอสทั้งนั้นครับ บอสทั้งนั้น ถามว่า มีดีกว่าไม่มีไหม ดีกว่าอยู่แล้ว ถ้าคุณมีพื้นที่เหลือพอ นี่คือหินบอส ไปหามาใช้นะ <coughs> มาใหม่ อันสุดท้าย หินอะไร <laughs> หินบวก อี เอ็กซ์ พี ไงล่ะ ไม่ใช่ หินบวก ซี พี ไงล่ะ ทุก ทุกอันของผมเนี่ยมันจะ อันนี้มันพันบวก ซี พี มันแค่พันเจ็ด เจ็ดร้อย ห้าร้อย แปดร้อย และสองพันห้า ทำไมถึงบวกเยอะเหรอครับ หินเนี่ย เพราะมันมีแต่เลือดเห็นปะ เอช พี เอ็ม พี ทั้งๆที่มันเป็นหินคีแต่ถ้าออฟมันมีแต่ เอช พี อะไรเงี้ยก็สามารถเอา เอช พี ได้ เนี่ย เอ็ม พี หิน เอช พี หิน หิน เอช พี อะไรเงี้ย เออ ถามว่าเรามีไว้ทำไมล่ะครับหินบวก บวกอ่า จะบอกว่า บวก อี พี ไอหินโอ้ยทุยหินบวก ซี พี เอามาไว้ทำไมครับ นี่ครับผมอันดับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเซตอันดับผมตกล่วงนาวเลยนะ จากตอนแรกผมแบบนักฆ่าผมนี่อยู่อันดับที่ อะไรล่ะหกสิบห้าสิบลดลงไปเหลือร้อยแปดสิบ เจ็ดเค เท่ระเบิด <coughs> เนี่ย หินเนี่ย มีไว้ทำไมล่ะครับเราต้องการอันดับไง นี่มันไม่มีอันดับให้ผมไง คือถ้าเรามีอ่ะเราจะสามารถได้บัฟจากตรงนี้นะครับ อ่าหิน ซี พี ดังนั้นใส่ไว้ทำไว้ก็ดีเหมือนกันครับ เวลาที่คนบอกเวลาที่คนในกิวเขาบอกว่า คุณอ่ะ ซี พี เท่าไหร่ ถ้าตอนอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าถ้าทำแต่ถ้าทำแต่หินตีคนเนี่ยกับหินตีมอนเนี่ยผมก็แปดหก แปดเจ็ดใช่ไหม ถ้าถามว่าผมต้องเอาการเอาเกณฑ์ที่แปดแปด แปดหมื่นแปด นี่เออไม่รู้กูหรอก อ่ะว่าหินที่กูใส่เนี่ยเป็นพลังที่แท้จริงของกูเป็น ซี พี หรอก ป่ะ เนี่ยเราก็ถึงเกณฑ์แล้วครับ ซี พี ตรงนี้จะได้ตรงไหนเนี่ยอ่าจะได้ผลประโยชน์ตรงไหนนะหิน หนึ่ง โอกาสที่คุณจะได้เข้ากิลด์ดีๆก็สูงเพราะคุณแบบ ซี พี อัพขึ้นมา สอง เวลาที่เขาบอกว่า ถ้าเขาต้องการเกณฑ์เท่านั้นเท่านี้เช่นแปดห้า แปดหก แปดอะไรเงี้ย คุณก็ทำหิน ซี ขึ้นมาอีกสักหน่อยนะคุณก็ได้ละ สอง สองหรือสามอะ คือมันก็เป็นหินที่แบบไม่ได้หาได้ ยากเลยไปหาศิลาปีศาจก็ได้แล้ว นั้นก็หามาวางไว้ครับ ว่าโอเคเลยที่จะมีหินสรุปเลยก็คือหินผมนั้นตีคน ตีมอน อี เอ็กซ์ พี บอส และ ซี พี หลอก ข้อเสีย เปลืองพื้นที่ชิปหายครับ บางคนตีบางบางคนทำแต่ตีคนกับตีมอน บางคนทำตีมอนตีคนแล้วก็ ซี พี แต่ผมแม่ง ตีคนตีมอน อี เอ็กซ์ พี ตีบอสและ ซี พี <laughs> วันนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับ แล้วแต่คนที่จะไปทำทำตามเหมือนผมไหม หรือ แล้วแต่หรือแบบว่าโอ้ยเปลืองพื้นที่ว่ะ นี่ก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าถามผมมีทุกหินไว้ดีแล้วครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ได้มันสถานการณ์มันมันมันมีอยู่แล้วอย่างที่ผมบอก ไม่ว่าจะตีคนตีมอน อี เอ็กซ์ พี ไปล่าบอส เขาเกณฑ์เราไม่ถึงเราอัพ ซี พี เพิ่ม เป็นไง ลองหามาใช้กันได้ครับ แต่ละหินละแต่ละอ่า ฟังก์ชันที่เราอยากจะใช้การมัน นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ขอตัวไปรักษาตัวกัน โอ้ย ร้อนเป็นไข้ กูจะเป็นโควิดวะเนี่ย รักษาตัวด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ